ในที่สุด map 99 คืนในป่าที่เราเคยใช้เล่นอาชีพกวางไปในคลิปก่อนหน้านี้เนี่ยมันก็ได้อัปเดตแล้วทุกคน ซึ่งอัปเดตค่อนข้างที่จะใหญ่เลยนะทุกคนอัปเดตรอบนี้นะใน map ก๊อปนะทุกคนไม่ใช่ map แท้นะรอบนี้นะครับผมก็ได้เพิ่มคลาสใหม่ๆมาเพียบเลยนะฮะเปิดมากูเจอที่กูฮาเลย คลาสอะไรเนี่ยทุงทุงทุงซาฮูรแล้วก็มีอีกเยอะที่เพิ่มเข้ามานะครับยังมีคลาสใหม่อีกก็คือเจสันนี่โอ้ยโคตรเท่เลยนะครับอาวุธก็จะเป็นได้เป็นมาเชนะฮะแล้วก็มีคลาสหมีด้วยนะครับผมแปลงร่างเป็นหมีคืออะไรงงนะครับก็เดี๋ยวไว้ค่อยเล่นนะฮะแล้วก็เหมือนจะมีแค่นี้แล้วก็มีอันหนึ่งที่แบบดูน่าเล่นมากเลยก็คือคลาสนี้เลยทุกคนคลาสนกฮูกเฮ้ยไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้เอาชีวิตรอดในการเล่นคลาสนกฮูกก่อนทุกคนคือรอบก่อนเราเล่นคลาสกวางไปแล้วใช่ปะก็คือดีแต่รอบนี้นกฮูก มันจะบินได้หรือเปล่าวะเฮ้ย แม่งบินได้โหดนะเว้ยเพราะว่าตามใน map หลักเนี่ยนกฮูกมันจะบินได้นะ อ่ะดูดิว่าเล่นฟรีหรือเปล่า โอ้ไม่ฟรีด้วย <laughs> เสีย Robux ได้เรื่องงั้นเลยกูเสียเลยซื้อแล้วเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองเล่นคลาสนกฮูกกันดูคนดูซิว่ามันจะโหดกว่าอาชีพกวางที่เราเคยเล่นไปหรือเปล่ามา โอเคตอนนี้เราอยู่ใน map แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะฮะก็เหมือนกวางเลยนะเข้าไปแล้วมันจะมี item ติดตัวอย่างหนึ่งก็คือไอ้นี้ถ้าเรากดไปแล้วมันจะเป็นยังไงเอานะเต็มตัวนะอันนี้คือเล่นครั้งแรกเหมือนกัน3 2 1ปึ๊บ โอ้โห โคตรเท่โคตรเท่ว้าวว้าวไม่เคยเล่นมาก่อนฟันอ่ะ ว้าว เท่จัดเท่จัดแล้วบินได้ไหมอะอันนี้คือท่าโจมตีนะทุกคนท่าโจมตี เฮ้ยบินไม่ได้ว่ะทุกคน เดินกับโจมตีได้อย่างเดียวแต่บินไม่ได้เดี๋ยวขอลอง test damage ดูก่อนตีกวางมันตัวใหญ่ไปนิดนึงดูทางยากมาก นี่ไงทีเดียวรู้เรื่องกระต่ายแบบ ไปเฝ้าพระอินทร์เลยอ่ะเดี๋ยวดูซิว่าอัปเดตรอบนี้จะอัปเดต gameplay อะไรหรือเปล่านะต้องลองดูนะทุกคนว่ารอบก่อนคือมันน่าเบื่อไปนิดนึงว่าใน map ไม่ค่อยมีอะไรให้ทำไงทุกคนโอเคไหนลองดูตู้ craft ซิมีอะไรที่แบบมาใหม่บ้างโอเคของที่ craft นะครับก็ดูเหมือนจะไม่มีอะไรแตกต่างจากแบบหลักนะเหมือนเดิมดินะครับโอเคชอบเกมนี้มากเลยนะทุกคนดูดิขวานแบบสับโคตรรัวปับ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 สับรัวจัดถ้าเป็นแบบหลักนี่แบบกว่าจะสับได้แต่ละทีนิดโอ้โหอืดมากโอเคเดี๋ยวจะเริ่มครับในส่วนของแผนที่ก่อนเลยนะครับแผนที่ได้อัพมาหรือเปล่าเนี่ยขออนุญาตเช็คแป๊บนึงนะครับเฮ้ยเดี๋ยวนี้มีลงมีรูปเว้ยแต่ก่อนคือไม่มีนะจะเป็นแบบ map โล่งๆเลยเดี๋ยวนี้แบบมีลงมีรูปบ้านด้วยนะครับคืนแรกน่าจะยังไม่โจมตีก่อนใช่ปะโอเคเราจะได้แบบออกไปฟาร์มแบบอุ้ยชิบหายแล้วใส่ผิดอันลืมไปว่าเราต้องมาเติมไฟนี่ว่ะไอเกมนี่คือแบบไฟนี่ค่อนข้างลดไวอยู่นะจริงเฮ้ย เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวทำไมใน map แม่งมีกูสองคนอยู่นี่ เฮ้ยเราเล่นใน map คนเดียวนะดูเนี่ยเห็นปะ เล่นคนเดียวแม่งแต่ว่าในแผนที่มีสองชิบหายละนี่มันอาถรรพ์99 คืนในป่าหรือเปล่าเฮ้ยทำไมเราเดินเปิด map แต่ว่า map ไม่ยอมเปิดให้วะไอ้นี่ bug นะเนี่ยนี่ bug นะเห็นว่า map ไม่ยอมเปิดให้อะกูเดินมาไกลแล้วเนี่ยถ้าตามในเกมหลักเนี่ยเขาบอกว่าเจ้า the deer นะครับผมมันจะกลัว เขาเรียกว่ากลัวอะไรนะกลัวนกฮูกนะแปลว่าถ้าเราแปลงร่างเป็นนกฮูกเนี่ยกวางมันต้องหนีเราดิไหนดูซิมันจะกลัวเราหรือเปล่าขออนุญาตแปลงร่างด้วยครับหมับเขาให้นี่ เฮ้ยมันวิ่ง เฮ้ยมันกลัวจริงวะเนี่ยเอาดี เอาดี มันกลัวเราจริงหรือเปล่า เฮ้ยถ้าแบบกวางมันกลัวเราคือโกงนะเว้ยแบบเราเวลาแบบกวางวิ่งมาหาเราเราก็แปลงร่างใส่เรามันก็วิ่งหนีละเฮ้ยมันใหม่แล้วมันใหม่ละแปลงร่างไฟ เฮ้ย <laughs> มันวิ่งจริงอะเนี่ยมันวิ่งจริงอะเนี่ยเฮ้ยมันกลัวเราจริงเหรอจริงวะเฮ้ยโกงนะเว้ย เฮ้ย อ๋อตกใจอยู่โผล่มา นี่อู้ได้เดียว3ชิ้นเลยเหรอ เอา ทำไมมันไม่สุกให้วะเดี๋ยว <laughs> เฮ้ย ทำไมมันไม่สุกให้คุณพี่เอาคุณถูกพาผ่าด้วย กับข้าวก็ไม่ยอมสุกให้กูกินเนื้อดิบก็ได้วะโอ้โหถ่านไม่เจอถังเลยมาเจอทุกคนเจอแต่ถ่านเนี่ย โอ้ my god ว่าจะไปช่วยเด็กไม่ได้ช่วยอีกวันนี้โอเคเดี๋ยวสับไม้เอาละกันทุกคนโอ้ยเจอกล่องแดงกล่อง2โอ้ my god โอ้เจอถังด้วยโอ้โหเยี่ยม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 ขออนุญาตเปิดกล่องแดงเลยครับ อะไรอ่ะโอ้ กูได้ RPG เออเอามาก่อนเอามาก่อนเว้ยกล่องแดงอีกแล้วทุกคนเดี๋ยวกูเจอกล่องแดงแล้วกล่องที่3แล้วเนี่ยกล่องแดง3กล่องรวดนี่เพิ่งแบบไฟเลเวล2นะเนี่ยเฮ้ยคืนนี้นกฮูกมาเหรอนกฮูกมาคืน2อะนะกองไฟเลเวล4แล้วแต่ว่าแบบใช่เหรอวะ ทำไม map ไม่ขยายวะทุกคน เฮ้ยทำไม map ไม่ขยายเวล4มันเป็นแค่เนี้ยเหมือนไฟเวล1เลยใช่ไหมโอ้แบบดีแบบดีเฮ้ยมัน bug หรือเปล่าวะเนี่ยต้องเล่นใหม่วะน่ะมันไม่ขยายอ่ะมันเวล4เลยนะเว้ยคุณพี่เฮ้ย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 นกฮูกมาเว้ย เฮ้ยเพื่อนเพื่อนนี่เราเพื่อนกันเพื่อนอยากบินได้อ่ะเวลาถ้ามันบินได้ไม่โคตรโหดเลยนะแต่มันบินไม่ได้นะทุกคนหลายคนถามว่าลองกดทุกปุ่มหรือยังกดทุกปุ่มเลยครับบินไม่ได้ผมว่ามันน่าจะบั๊กกว่าทุกคนลองเล่นใหม่ดูป่ะเออแผนที่มันไม่ขยายเนี่ยมันเป็นอะไรก็ไม่รู้อุ้ยเหมือนเดิมเลย เหมือนเดิมเลยวะ วันนี้มันบั๊กโอ้เสียดายจัดเอาดีมาบั๊กเลยวันนี้เนี่ยทุกคนมันบั๊กว่ะทุกคนมันเหมือนเดิมเลยอ่ะเหมือนตาที่เรียกเลยอ่ะแต่ว่ารอบนี้เดินแล้วแผนที่เปิดนะ เดี๋ยวเราลองวางกองไฟได้สักเวล3เวล4แล้วกันโอเคเดี๋ยวจะลองตีหมาป่าด้วยว่าทุกคนเทียบ damage ฮะ ปกติถ้าใช้อาชีพกวางเนี่ยหมาป่าตัวนี้ตีทีเดียวตายนะ เดี๋ยวมาดูนกกันครับเฮ้ยจ้า เฮ้ยไม่โดนโอ้แต่ทีเดียวเหมือนกันครับทีเดียวเหมือนกันแต่ว่าเล็งยากอยู่แล้วก็รอบที่แล้วเราย่างเนื้อแล้วเนื้อไม่ยอมสุกนะรอบนี้ดูซิเนื้อจะสุกหรือเปล่าเฮ้ยก็กองไฟเวล4แล้วนี่หรือว่าที่จริงอันนี้มันเป็นกองไฟเวล2หรือเปล่าแต่ว่ามันบอกว่าเวล4อ่ะลองดูนะเราจะเติมไฟไปเรื่อยๆแล้วกันมันอาจจะเป็นกองไฟเวล2ก็ได้แต่ว่าแบบหน้ากองไฟมันบอกเวล4อะไรเงี้ยไอ map นี้มันอาจจะกองไฟเวล10ก็ได้ส่วนจะตันอะไรงี้ต้องลองแบบต้องลองดูโอ้ยเดินแล้ว map ไม่เปิดอีกแล้วว่าโอ้ตายแล้ว map ดีจะจัดเลยทุกคนเฮ้ย อุ้ยกูเดินทะลุ map เลย what the fuck อ๋อเดินไปได้ทุกคนแต่ว่า map มัน bug ทุกคน หมายถึงว่าแผนที่มัน bug แต่ว่าระบบ gameplay ไม่ได้ bug รอเดี๋ยวต้องรอเขาแก้ทุกคนแต่ไม่เป็นไรรอบนี้เราเล่นแบบไม่ต้องเปิดแบบเอาละกันเดินแบบสุ่มอะทุกคนเออใช่เดินกูเดินทะลุ map กูไม่เดินได้ไกลเลยนะประเด็นอะเฮ้ยมันเดินได้ไกลมากแบบ ไม่ทะลุแบบทีสี่เหลี่ยมไปเลยอ่ะขออนุญาตดีครับแปลงร่างเป็นนกฮูกหาเนื้อกินก่อนหิวไม่ไหวนี่โอ้ยหมาอันฟ้าก็ตีทีเดียวเนี่ยไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาใช้ bandage แล้วเลือดไม่ฮิวด้วยโอ้ย bug กระจายครับแบบนี้นะฮะใครที่แบบจะเติมเกมแบบนี้เนี่ยคิดดีๆนะโอ้โห bug เยอะชิบหายเลยโอเคยังเหลือเวลาตอนนี้1 นาที 20เดี๋ยวจะไปช่วยเอ้ยต้นไม้บัง โอ้โหแบบนี้จริงๆ เฮ้ยมันมีอะไรดีไหมเนี่ย โอ้ fuck ต้องหาเลื่อยวะทุกคนมาตัดไอ้ต้นไม้นั่นออกว่ะ map ดีคุณภาพดีเฮ้ยน้องไนโดอยู่ไกลขนาดนี้เลยเหรอวะปกติมันไม่ควรที่จะเดินไกลอุ้ยข้ามแล้วข้ามแล้ว my god อย่าเพิ่งข้ามก่อนคุณพี่เฮ้ยชอมาดิ กูจะตายไหมเนี่ยกูจะตายหรือเปล่าคือแบบมันต้องควบคุมระยะทุกคนเพราะว่านกคู่มันโจมตีแบบว่ามันโจมตีแบบเนี้ยมันต้องควบคุมอ่ะถ้าเป็นกวางอ่ะเราคือเรารู้ระยะของมันอยู่แล้วไงแต่ว่าเนี่ยอู้ยาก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 ค่อนข้างยากนิดนึงโอเคตอนนี้เราช่วยเด็กคนแรกได้แล้วนะทุกคน เจมส์ครับต่อไปเดี๋ยวจะไปช่วย เด็กคนที่สองนี่ครับอุ้ยมันกดได้ไหมเนี่ยต้นไม้บังอ่ะทุกคน โอ้ยตาย แล้วมันคืออะไรตรงนี้เนี่ยอันนี้น่าจะช่วยเด็กไม่ได้นะครับเราจะต้องแบบมีขวานใหญ่แม่ก็ต้องแบบมีเลื่อยก่อนเฮ้ย เดี๋ยวนี้มีอัปเดตเว้ยมีแบบไบโอหิมะด้วยว่ะทุกคนไอ้หยาไม่ธรรมดานะเนี่ยโอ้โหแล้วมีหลอดความหนาวด้วยเอ้ย เอ้ยโอ้ยเจอกล่องแดงว่ะขอเป็นเชนซอแล้วกัน จะได้เอาไปตัดไม้ โล่2 อันละพี่ เอามาทำหอกอะไรเดี๋ยวก่อนนี่ไงผมเจอหมีแล้วทุกคนลองดูนะ เอาดูหมีกันครับเว้ยเกาะลอยเอานะ1 2เฮ้ยจ้ะอุ้ยได้อยู่อุ้ย3 ที ตีประมาณ3 ทีทุกคน อุ้ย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 กูจะตายไหมเนี่ย damage เหมือนกับกวางเลยนะทุกคนเหมือนแม่กวางเลยนะตีประมาณ3 ทีเหมือนกันเฮ้ย มึงมาจากไหนเนี่ยโอ้โห ว้าวว้าว เฮ้ยหมามาจากไหนก่อน มันไปไหนแล้ววะเฮ้ย กูแต๋วแตกเลยใช่ไหม กูเกือบตายดูคนดูหลอดเลือดดิเกือบตาย ปืนเอเลี่ยนว่ามันแม่มเฮ้ยแต่ผมว่าไปว่ามานะตั้งแต่เราเล่นคลาสนกฮูกนะทุกคนรอบเนี่ย คือกวางไม่ค่อยโผล่มาเลยนะโผล่มาแค่วันแรกหลังจากวันแรกคือไม่กวางไม่โผล่หัวมาเลยเว้ยแปลว่ามันอาจจะเป็นคือกวางมันอาจจะกลัวนกฮูกจริงๆเว้ยคลาสที่เราแปลงร่างเป็นนกฮูกได้อะมันอาจจะกลัวมันก็เลยส่งนกฮูกมาสู้กับเราแทนแบบนี้หรือเปล่าเดี๋ยวลองดูคืนที่5นะถ้าคืนที่5กวางไม่โผล่มาก็แปลว่าใช่ละสิ่งที่ผมคิดเมื่อกี้ชิบหายแล้วดู <laughs> นกฮูกใส่เกราะเอเลี่ยนแม่งเกาะแบบลอยมาเลยอะ alien armor MC RPG มา จัดมาเจ็มๆโอเคปืนเอเลี่ยนนี่ซัดทิ้งไปเลยไม่เอาครับมีก๊อก17แล้วก็ RPG กับกระสุนอีก10 นัดเอาเก็บไม่ได้โอ้เก็บก็เก็บไม่ได้มึงเกมมันก็ bug เกินแม่มันเยอะ bug กว่าลบก่อนมากเลยนะโอเคเดี๋ยวมาดูกันว่าอาชีพนกฮูกเรานะลัทธิบุกคืนแรกจะไหวหรือเปล่า ไหวหรือเปล่าไหวหรือเปล่าลัทธิไม่รู้ว่าตีกี่ทีตายเลยนะแต่ว่ากวางตีทีเดียวตายนะเว้ยลัทธิอ่ะ นกฮูกก็ต้องทีเดียวเป้าดูซิวันนี้มันส่งกวางมาแล้วส่งนกฮูกมาว่าวันเนี้ย อย่าบอกนะว่าเกม bug แบบลัทธิไม่โผล่หัวมาเมื่อกี้มันบอกว่าลัทธิบุกแต่นี่กลับแคมป์มาไม่เจอ เออเฮ้ยจะ bug อะไรให้มันมีขอบเขตหน่อยมันก็ bug เกินหรือว่าเป็นเพราะว่าเราใช้อาชีพนกฮูกหรือเปล่าวะกวางมันก็เลยแบบไม่ยอมโผล่มาแล้วก็ไม่ยอมมา spawn ลัทธิให้เราอะเดี๋ยวเราลองเปลี่ยนดูบ้างทุกคนดูว่ามันอาจจะเป็นที่คลาสหรือเปล่าเราเล่นคลาสนกฮูกแล้วมัน bug อะไรเงี้ยถ้าเราเล่นคลาสปกติมันอาจจะไม่ bug ก็ได้หรือเปล่าเราเล่นฟรีแล้วนะคลาสทุงทุงทุงเนี่ยโอ้โหแล้วดูคลาสทุงทุงนี่ แล้วได้อะไรเนี่ยโอ้โหแล้วไม้แรงไหมเนี่ย โอ้ตีกระต่ายไม่ตายในทีเดียวด้วยแต่ว่าไอ้คลาสทุงทุงทุงนี้เมื่อกี้เราใช้ตีมันไม่มีเสียงนะทุกคนถือกระบองแล้วแบบไปไล่ตีแบบพวกกระต่ายแล้วแบบทุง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 อะไรแม่งไม่มีบอกว่าไม่มีไม่ได้ยินเลยเนี่ยดูแล้วทุกคนฟังเสียงนะ เนี่ยไม่มีแม่งถ้าตีแล้วแบบทุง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 แม่งจะ work เลยอ่ะจะดีแม่งไม่มีอะไรมีแค่กระบองโง่ๆอันเดียว <laughs> แบบดีครับแบบดีแบบดีเฮ้ยกวางโผล่มาว่ะทุกคนเฮ้ยเอาจริงปะเนี่ยพอเราแบบไม่ได้เล่นคลาสอุ้ยแล้วนกฮูกมาด้วย เดี๋ยวโอ้โหมึงมาถึงสองเลยเหรอเฮ้ยคือทฤษฎีเราใช้ได้จริงเหรอทุกคนคือถ้าเราเล่นคลาสนกฮูก กวางจะไม่ออกมาเลยเว้ยใน map นั้นน่ะก็คือแปลว่ากวางมันกลัวนกฮูกจริงๆทุกคนโอเคก็ลองมาเล่นกันดูได้นะแต่ว่าถ้าเล่นเราก็อาจจะหงุดหงิดนิดนึงนะทุกคนสำหรับ map ก๊อป map นี้นะครับผมก็มันน่าจะมี map ก๊อป map อื่นที่น่าจะดีกว่านี้แหละไอ้ map ก๊อปแบบนี้เนี่ยที่มันดังแล้วก็คนเล่นเยอะเนี่ยเพราะว่ามันมีคลาสใหม่ๆไงเพราะว่า map ก๊อปอื่นๆเนี่ยมันไม่มีคลาสใหม่ๆโผล่มาแบบนี้ไงส่วนใหญ่มันจะคง character หรือว่าคงคลาสตาม map หลักอยู่แต่ว่า map นี้มันแตกต่างจาก map หลักเพราะว่ามันมีคลาสใหม่ๆมาให้เราได้เล่นกันเนี่ยแบบคลาสไม้ไทสันคลาสนักมวย คลาสปีเตอร์คลาสเจสันอะไรเงี้ยคลาสกวางคลาสนกฮูกอะไรเงี้ยเอามึงใครเนี่ย มึงเข้าไปยืนตรงนั้นได้ยังไงโอเคแต่ช่วงนี้ก็หลักๆพี่ว่าก็ไปเล่น map ก็ map อื่นก่อนนะ map นี้ให้รอให้เขาแก้อะไรแล้วค่อยๆว่ากันอีกทีนะครับผมโอเคก็เป็นไงบ้างครับสำหรับคลาสนกฮูกนะพี่ก็คิดว่าโอเคนะแต่ติดอย่างเดียวนะแม่งบินไม่ได้ทุกคนถ้าบินได้จะเป็นอะไรที่แบบ very good เลยนะ เสียดายบินไม่ได้นะครับเฮ้ยอย่าบอกนะว่าอุ้ยมีคลาสแรมด้วยเหรอจริงป่ะอันนี้คือเลยแบบเราสามารถเล่นคลาสแบบ คลาสแกะได้เหรอปีศาจแกะนะอุ้ย499โลราคาแรงเอาเรื่องอยู่นะ ราคาแรงเอาเรื่องนะอ่ะใครอยากดูบ้างพี่เล่นคลาสแกะนะครับถ้ามีคนอยากดูหรือว่าอยากให้พี่เล่นเนี่ยก็กดไลค์กันมาเยอะๆนะครับถ้าไลค์ถึงสัก 1,000 ไลค์เนี่ยพี่อาจจะเติมก็ได้500 Robux เนี่ยเล่นเดี๋ยวเล่นคลาสแกะโชว์เลยนะครับก็กดไลค์มาถึง 1,000ละกันนับไม่ถึงไม่เล่นนะไปละจบคลิปแล้วทุกคนไว้เจอกันใหม่ครับทุกคนคลิปหน้าบ๊ายบาย